ใครได้ดูการแข่งขันระหว่างราปิดบูคาเรสต์กับไดนาโมบ้างคะเมื่อวานเวลา 19 นาฬิกาตรงค่ะน่าจะดูกันหลายคนเลยใช่ไหมคะทำเอาใจเต้นไปหนึ่งเปราะเลยนะคะต้องบอกว่าใจแทบจะตกไปหนึ่งเปราะเลยนะคะแต่ผลการแข่งขันค่ะสรุปผลการแข่งขันเลยนะคะราปิดบูคาเรสต์ชนะไดนาโมไป 3-1 เซตค่ะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วและแอดก็บอกไว้ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วแล้วนะคะว่าให้ทุกคนดูแมตช์นี้เพราะเป็นแมตช์สำคัญจริงๆเห็นไหมคะกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้ลงแบบที่แอดบอกจริงๆเลยค่ะลงเต็มเซตเลยนะคะถือว่าทำผลงานได้ดีค่ะดีจริงๆและเราจะเห็นว่ากัปตันพู่ผอมลงด้วยนะเหมือนซูบลงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะไม่สบายแล้วก็หลายวันไม่ได้ลงแข่งนะคะกล้ามเนื้ออะไรก็อาจจะไม่ได้ firm แต่ว่าถือว่าโอเคค่ะความคล่องตัวมีมากขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้กัปตันพู่ฟิตร่างกายขึ้นมาให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะเมื่อวานค่ะวันนี้แอดก็มีช็อตมาให้ดูนะคะเป็นช็อตที่กัปตันพู่ล้มค่อนข้างบ่อยนะคะเมื่อวานเป็นการเซตที่ไม่ค่อยเข้ามือค่อนข้างเยอะแต่เป็นการเซตที่แก้ไขลูกได้ดีมากกัปตันพู่ล้มบ่อยนะคะมีช็อตหนึ่งน่ารักมากล้มตึงเลยนะคะแทบจะหงายหลังเลยและโค้ชค่ะก็มาช่วยพยุงให้กลับไปเล่นต่อเพราะว่าคะแนนยังไม่จบเลยค่ะลูกนั้นทุกคนอยากดูไหมคะไปดูช็อตนี้กันค่ะฝั่งราปิดเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะทุกคนดูดีๆนะคะต้องบอกว่ากัปตันล้มแบบล้มตึ้งเลยอะค่ะหลังลงแล้วก็ขาชี้ฟ้าเลยค่ะแต่โค้ชก็พยุงเพื่อให้เล่นต่อนะคะนี่ค่ะนี่เสร็จนี่ค่ะ นี่ดูค่ะแล้วโค้ชก็พยุงอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะเห็นช็อตนี้กลับมาเซตอีกรอบค่ะแต่สุดท้ายก็ติดบล็อก นี่นะคะ โอ้โหนี่เพื่อน under ไปค่ะตบ3 เมตรติดบล็อกค่ะ โอ้ อย่างที่บอกค่ะเมื่อวานมีหลายลูกเลยนะคะที่กัปตันพรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยล้มคือต้องบอกว่าเป็นการเซตที่มันก็ไม่เข้ามือบ้างนะคะเนื่องจากบอลแรกด้วยแต่ก็แก้ไขปัญหาได้ดีค่ะนี่เห็นไหมตึ้งเลยค่ะ และที่ภาพน่ารักคือโค้ชพยุงกัปตันเพื่อไปเล่นต่อ สุดยอดค่ะถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะคะแล้วก็ทำผลงานได้ดีถึงแม้เกือบจะใจหล่นไป1เซตค่ะแต่ก็เอาชนะไดนาโมไปนะคะ3-1 เซตเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทีมที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปแล้วนะคะนั่นก็คืออัลบ้าจ่าฝูงเลยนะคะแล้วก็ราปิดบูคาเรสต์แล้วก็ทาโกวิสเต้ค่ะแล้วก็เหลืออีกทีมนึงนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นลูกอสหรือว่าวอลันทารีก็ต้องรอดูทีมสุดท้ายนะคะว่าใครจะเข้าโอ้โห ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นทีมหัวตารางทั้งนั้นก็ต้องมาเจอกันนะคะ ก็หนักอยู่นะคะ ถ้ารับผิดเจออัลบ้าเคยชนะมาแล้ว อันนี้ไม่กลัวแล้ว <laughs> ถ้ารับผิดเจอทาโกวิสเต้ก็เคยชนะมาแล้วค่ะ ถ้ารับผิดเจอลูกอสหรือวอลันทารีนี่ ก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะ ตื่นเต้นค่ะทุกคนไม่รู้ว่าใครจะได้แชมป์นะคะ ในฤดูกาลนี้ รับผิดอาจจะขึ้นมาก็ได้นะคะทุกคนใครจะไปรู้ อ่ะเมื่อวานใครดูบ้างคะโอ้กัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ทำผลงานได้ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกผอมลงนะคะ ร่างกายตัวเล็กลงซูบลงก็ให้ฟิตร่างกายให้ดีขึ้นโดยเร็ววันนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็มีการล้มบ่อยด้วยในการเซตบอลนะคะ เป็นการเซตแบบแก้ทั้งนั้นเลย แต่ก็ทำผลงานได้ดี จนโค้ชยกนิ้วให้เลยนะคะ พูดถึงกัปตันหลังจบเกมเลย เม้นเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ ใครพลาดบ้างไม่ได้ดูบ้าง หรือใครได้ดูบ้างเห็นไหมแอดบอกแล้ว ให้ดูแมตช์นี้จริงๆ เพราะเป็นแมตช์สำคัญนะคะ กัปตันพู่ลงแล้วก็นำชัยชนะมาให้ทีมเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปได้นะคะ โอ้มีความเห็นอย่างไรบ้างคะ คนที่ได้ดู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ